ให้ดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราเป็นแบบไหนด้านในนะคะ ตัวนี้เป็นชนิดผงมีชนิดผงแล้วก็ชนิดแคปซูลนะคะ ส่วนตัวนี้ที่หลวงตาทานจะเป็นชนิดผงละลายน้ำทานนะคะ เดี๋ยวช่วย หลวงตาแกะแป๊บนึง นะคะอันนี้ของแท้นะคะจะอยู่ในกล่องซีลพลาสติกเหนียวแน่นนะคะ ลูกค้าค่อนข้างจะแกะยากนะคะ นะคะ อันนี้อยู่ในซีลพลาสติกเหนียวนะคะ สินค้านี้มีอย.แน่นอนนะคะ ผลิตมาแล้ว 14 ปีนะคะ ลูกค้ามีสัญลักษณ์ฮาลาลนะคะ พี่น้องอิสลามสามารถทานได้มีอย.แน่นอนนะคะ มีเดือนปีการผลิตมีให้ครบนะคะ แล้วก็ ส่วนผสมขั้นตอนมีอยู่ด้านข้างนะคะ อันนี้พรจะแกะให้หลวงตาได้แกะนะคะ หลวงตาช่วยแกะโชว์ให้พรหน่อยนะคะ อันนี้คือแก้วที่หลวงตาชงประจำนะคะ นี่เป็นแก้วของหลวงตา
นี่ส่งไว้นี่ละ
จ้าค่ะในหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด5ซองนะคะ หลวงตาชงแบบไหนให้ชงให้ดูเลยนะคะ หลวงตาขยับแก้วไปต่อหน้าข้างหน้าหลวงตาเลยเจ้าค่ะ นะคะ อันนี้คือแก้วประจำของหลวงตาท่านเองนะคะ
แก้วกินกาแฟแก้วกินน้ำฮ้อน
ดีบูนของหลวงตานี่แหละใช่ไหมคะ
ดีมุนนี่ละของกิน ประจำอยู่นะกินยามมาเช้าแต่ สันยังหันแล้วก็มากินเนี่ย เท
ยาหมอก็ทานปกติของหลวงตาใช่ไหมคะ
ยาหม่อง
ไม่แสบกระเพาะนะคะ ทานไปแล้ว
โว้หอม แล้วก็ชงหอมหอมสีมันหวานจักหน่อย
ค่ะ
แล้วอ้าวโธ่ ชงถือคอถือ ร่างกายยี่ตัวเนี่ยสนุก
รับประทานง่ายแน่นอนใช่ไหมคะ
รับประทานง่าย
ค่ะ
รับประทานง่ายบ่ยากหยัง นี่ชงแบบนี้กิน
ค่ะ เอาแบบ
น้ำเปล่าๆก็ได้ น้ำห้อนก็ได้ห้อนห้อนห้อนอะไรก็กินบ่ได้อยู่แล้ว <laughs> ต้องอุ่นๆ
แนะนำว่าต้องชงด้วยน้ำเย็นนะคะน้ำเปล่าหรือน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าถ้าอุ่นหรือร้อนเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้วิตามินเสียหายนะคะ
น้ำอุ่นๆ
ชงด้วยน้ำเย็นหรือน้ำเปล่าธรรมดานะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยเป็นเซลล์วิตามินพร้อมซึม ส่วนโรคประจำตัวนะคะ ความดันเบาหวานโรคไตโรคหัวใจโรคกระเพาะทานยาคุณหมอได้ปกตินะคะ ไม่มีผลข้างเคียง เพราะว่า ในผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยมันไม่ได้มีสเตียรอยด์หรือยาปฏิชีวนะ จึงไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนนะคะ และอย่างหลวงตาท่านก็เป็นความดันนะคะ หลวงตาก็ทานยาคุณหมอปกติของท่านได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ เอา นะคะ
โอ้ ดีดี หอมหอม
ค่ะ
สีรสหวานจังหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ทานง่ายกินง่าย
ค่ะ
ตามสบาย
มื้อเช้าได้ทานหรือยังคะ
ฮะ
มื้อเช้าได้ทานยาหรือยัง
หมดพอดี
หมดพอดี
เออหมดพอดี นี่เขาก็ได้ทานนี่แหละ
อ๋อต่อเนื่องพอดีนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็นะคะหลวงตานะคะ ท่านทานผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะ เห็นผลลัพธ์วันนี้ยินดีให้เครดิตยานะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ชงให้ทานให้ดูนะคะ ว่ามันมีรสชาติแบบไหนนะคะ หลวงตาก็ทานชนิดผงละลายน้ำทานนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับหลวงตาที่ท่านเป็นกระดูกทับเส้นหายกลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ ยินดีให้เครดิตยาแล้วก็พรดีบูนเองนะคะ ก็จะขอตัวลาก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
เจริญ เจริญตัวมือเจริญ